มัดเย
เย้้
อ่าขอบพระคุณนะคะคุณแม่ต่ายนะคะ ขอบพระคุณจ้าคุณแม่โทรศัพท์หน้าจอมันค้างเมื่อเช้าแม่ก็มากันหลายท่านเลย มองมองไม่เห็น ขึ้นไหลใหม่แล้วเนี่ย กราบขอบพระคุณนะคะแม่ต่ายนะคะ หนุ่มม่อนม่อนนะคะสิบสองมัดอีกนะคะ วายุปินคือ ม่อนสิบสองมัด อาพายถุงทองสวัสดีครับ สวัสดีถุงทองนะคะพังมะนาวพังมะนาวก็กลับมาอยู่บ้านแล้วนะคะฝากเอ็นดูเมตตาได้นะคะ ถุงทองพังมะนาวทองคำ ตอนนี้อยู่บ้านนะคะน้องกลับมาอยู่บ้านแล้วนะคะ จ้าแม่ต่ายกราบขอบพระคุณค่ะคุณแม่ ให้คนลงย่านะคะปิน ถึงบ้านโต้กี่โมงเนาะน่าจะค่ำแหละพ่อ อ่าลงแล้วเนาะ
ลงเรียบร้อยแล้ว
อ่าลงไว้ตรงนี้เหรอนี่นะคะคุณแม่เออ
ค่ะ
นี่นะแม่ลงเพิ่มสิบสองมัด
มา ไม่ไปข้างหน้าข้างหน้านี่
อ่าลงเพิ่มสิบสองมัดนะ โตโต้น่าจะค่ำ แต่ก็ไม่ค่ำหรอกเดี๋ยวไปโตโต้ก่อน
ใช่ไป
มานุ่นเดี๋ยวจะไปโตโต้ก่อนนะพ่อไม่ค่ำหรอก เอาไปโยนให้ช้างเลยวะ เอาหญ้าไปโยนให้ช้างเออ
โยนให้นั่นนะ ได้กินหมด
น่าจะบ่ายสามนะคะบ้าน น่าจะบ่ายสามเดี๋ยวโยนหญ้าให้เพื่อนก่อนเนาะเพราะควานป้อนแต่กล้วยนะเมื่อกี้ อืม บ่ายสามบ่ายสามคุณพ่อกลับมาจากนู่นก็ไปโตโต้ก่อนไปบ้านไกลก่อนแล้วค่อยมาหมู่บ้านช้าง
เก่งเก่ง
ว่าอะไร
เขาเริ่มเก็บขี้ตั้งแต่ตกมันเริ่มแรกนะ บางคนเขาจะไม่เก็บเนาะ เข้าไม่ได้นะ อันนี้ก็เข้าได้สบายค่ะ
ตรงมันก็เข้าได้
เออ
แต่ตาเข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้
เออ
เขาว่า อำเข้าใส่กล้วยไม่เห็นเป็นไรเลยเขาว่า <laughs> ไปถูกกับพ่อเขา
เออ วายุก็ป้อนได้ ยายก็ป้อนได้ยกเว้นตา
ว่าถ้าพ่อเขามามันนั้นใส่ ไม่ถูกค่ะ
เขาไม่ชอบอ่ะ ช้างเขาไม่ชอบ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร หนุ่มม่อนม่อน ไปก่อนนะจ๊ะหนุ่มม่อนนะคะ ต่อไปไปวันดี หลวงพ่อเขาว่าอะไร
ทางไหน
อ่าอยากบอกว่าแม่แม่วายุด้วยนะ เพิ่มยาให้วายุด้วยนะคะเออ
อืม
ไปต่อแล้วนะคะ คุณแม่ไปแล้วนะคะ ขอบพระคุณนะคะแม่ตาย เออเอาเดินเข้า อ่ะเพิ่มเติมได้นะคะ โทรศัพท์แม่ค้าก็ห้างแล้วนะ ไปแล้วพ่อก็เตือน
นอนไปนอนหลับ
ไม่ไปโดนหลายรอบแล้ว
ป้าเข้ามาตอนแรกป้ามองไม่เห็นนะเดี๋ยวนี้ค่อยเห็น
อืม ใจเพิ่มสวัสดีจ้า